ห่วงคนอื่น ให้ห่วงตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ไหม นะครับ ตัวเองแข็งแรงไหมที่จะหนีนะครับ แล้วหันมาดูคนอื่นว่า ถ้าเราคิดว่าเรามีสติเราหันไปดูเฮ้ยเห็นคนมีเสียงปืนเฮ้ยถือปืน ไปทางนี้เราก็ไปทางข้างนะครับ มันจะมีคนเกิดอาการ panic คำว่า panic คืออะไร ตกใจก้าวขาไม่ออก นะครับ วิธีการพอก้าวขาไม่ออกทำไง ช็อกเลยนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ ท่านดูแลของนะครับ ก็
นั้นเดี๋ยวครูฝึกเขาจะปล่อยไปทีละแถวได้ยินเสียงปืนให้ทุกคนหมอบลงก่อนหมอบอยู่กับพื้นครูฝึกให้สัญญาณค่อยออกไปทีละแถวทุกคนทราบวิธีการเคลื่อนที่ให้คุณเคลื่อนที่ไปในแนวนี้นะครับแนวนี้แล้วกลับไปนั่งที่ทุกคนเข้าใจ ไหม ไปเลย ไป ดีครับดี ดีไปเรื่อยๆเร็วๆเร็วๆดีครับพยายามก้มไม่ดับดีตาดูหูฟังสังเกตไว้เร็วๆ ตอบขึ้นมาอยู่แล้วเงียบเงียบลงไปตาดูหูฟังดาวหูคุณฝึกดูเมื่อคุณตาดูหูฟังคุณจะสังเกตได้เลยว่าหนึ่งคุณก็จะเห็นคนที่มันก่อเหตุมันจะไม่หมอบตามคุณมันจะเดินถูกไหมนี่ไงคือตาดู หูฟังนะครับตรงนี้สำคัญมากถูกต้องไหมฮะสำคัญมาก ที่ได้ผลที่สุดลุมเวลาลุมเขาให้ลุมจากด้านหลังหนูสี่คนแล้วด้านหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาด้านหลังด้วย วิธีการคือเข้าไปทำร้ายเขาด้วยวิธีการใดๆก็ได้คุณ เข้าไปแทง เข้าไปสองอย่าแทงจริงไปอีกไป คนที่มีไอ้นั่นไอ้นั่นต่อไป แทงนี่แทงอย่างเงี้ยดูด้านหลังนะไอคนที่ไม่มีอะไรคอยที่ผมให้เขาใช้มือถือไม่ใช่มีไว้ถ่ายคลิปนะโอ้ยดูนะคะตอนนี้เรากำลังลุมคนร้ายอยู่ไม่ใช่ ให้ตบไปที่ศีรษะบริเวณหูเข้าใจไหมตบไปที่หูคุณลุมเนี่ยผมบอกเลยเขาก็ทำร้ายคุณเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่สู้คุณก็จะไม่รอดนะเพราะฉะนั้นถึงเวลาสุดท้ายคุณต้องลุมเขาคุณต้องสู้ตบไปที่หู
นี่ปลอดภัยครับมาทางนี้นะครับ ทางนี้นะครับ ทางนี้ปลอดภัยทางนี้ปลอดภัยทางนี้นะครับ ขับประตูเลยครับขับประตูเลย ทางนี้นะครับทางนี้ปลอดภัยครับ ทางนี้นะครับทางนี้ปลอดภัยครับ
หยุดตำรวจ วางไว้ลงวางไว้ลงหยุดหยุด หยุด ไปลงแล้ว มีปืน มีมืออยู่ในมือ มีมืออยู่ในมือ มีแนวปืนเจอปืน
แจ้งบ้านฉาง20พร้อมกำลัง จับกุมคนร้ายได้ เบื้องต้นเป็นคนร้ายหนึ่งคนพร้อมอาวุธปืน มีการต่อสู้คนได้รับบาดเจ็บขอรถ ambulance ในที่เกิดเหตุขอรถ ambulance ในที่เกิดเหตุ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ได้ครับผม